สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมา ถอดใส่หน้าปัดนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์นะ เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับผม นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะมีน็อตขันทั้งหมด 4 ตัว 1 2 3 4 นะครับผม ปลั๊กด้านหลังนะครับผม มี 3 ปลั๊กนะ อันนี้ เรามาใส่กันก่อน อ๋อต้องหงายขึ้นนะ หงายขึ้นแบบนี้ 1 นี้ 2 อันนี้ 3 แล้วก็ ตรงนี้ยึดตรงนี้ ตรงนี้ เอาออกก่อนเอา หยิบตัวงัดกิ๊บให้หน่อย เฮ้ย มันต้องดันเข้า ไอ้คงเป็นเล็ก เป็นเล็ก เอาก่อน เวลาเราคว่ำนะระวัง ตัวนี้จะหักนะทำไปเอาครีมนะครับผมบีบเข้า เนาะ บีบเข้า ครีมจะใหญ่ไปนิดนึง บีบเข้าแล้วก็ดึงขึ้นนะ นี่ บีบเข้ารูในนะ แล้วก็ดึงขึ้น เราก็มาใช้ของ ใหม่นะ อันนี้เราซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับผมมันมีแถมมานะเราเสียบใหม่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับผม ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เข้าไปข้างในเสียบแล้วก็
ถ้าไม่เอาฝาครอบมัน
ใส่นะ โอเคเข้าที่แล้ว แล้วก็ขันน็อต
อืม
เดี๋ยวสิ น็อต4 ตัว
ไฟเขาจะติดไหมนะ
โอเคทีนี้ก็เป็น ฝาครอบ อันนี้เช็ดแล้วล่ะ
ไม่ออกเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเหมือนอะไรอะ เหมือนมันลอกอะ
ขออนุญาตนิดนึงนะ กัน อันนี้จะเป็นน็อตคอร์ด อ๋ออันนี้เราจะเป็นตัวนี้ ใส่ ดันเข้าไป จะเป็นตัวน็อตมีกิ๊บด้วยนะครับผม ดันเข้าไปแล้วก็ ไขควงขัน ต้องใช้ไขควงสั้นนะ แต่เราสามารถดันเบาๆได้นะ โอเคดันเบาๆได้ แต่เวลาตอนดึงออกให้ขันออก โอเคเรียบร้อยครับผมก็เป็นวิธีการถอดใส่ครับผมตัว หน้าปัดเรือนไมล์ของ Toyota Revo นะ แต่ถ้ามีพวงมาลัยตรงนี้เราจะต้องสไลด์ออกข้างนะ ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม ก็อันนี้เซนโตถอด ทั้งหมดนี้ก็จะง่ายกว่านะครับผมแต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้ถอดแบบนี้หรอกตอนนี้เราให้เห็นชัดเจนนะครับผมตัวนี้เซนโต ถอดพวงมาลัยออกไปซ่อมเปลี่ยนตัวนี้นะครับผม นะที่จริงแล้วเราก็ไม่ต้องถอดพวงมาลัยเราถอดน็อตตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ดึงออกข้างนะครับผม โอเคกดไลค์กดแชร์ให้เซนโตด้วยนะครับผมให้น้องๆคนอื่นๆที่สนใจเรื่องการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันนะครับ